10 ขวบครึ่งแล้วยังไม่เป็นสับปะรดอะไรเลย กินอีแม่ต้องป้อน ก่อนจะมากินก็นอนแอร์ก่อนที่จะกินข้าว แม่ก็เอาใจจังเข้าแอร์พอแม่มา6 โมงครึ่งเข้าแอร์แล้วเหรอ ใครจะไปเลี้ยงได้เรื่องนี้ เข้าแอร์แต่หัวค่ำเลยพอเข้าแอร์เสร็จกินข้าว กินข้าวอีแม่ป้อน นี่มัน แล้วก็ดีมันเนี่ยเหรอ จะพูดไปก็เหมือนสาวใต้ให้กากิน มันจะได้รู้กันทั้งเมืองเลย ว่ามันไม่ได้มีความดีอะไรเลย กินป้อนกินกันแต่ของดีๆทั้งนั้น อะไรไม่ดีไม่กิน เอาจะนั่งยาย นั่งดีๆ พูดไปก็สาวใต้ให้กากิน 10 ขวบครึ่งแล้ว ก็จะได้รู้กันสักทีว่าลีโอเป็นคนยังไงฮะ ยายว่าจะไม่พูดแล้ว พูดไปก็สงสารเหมือนกัน เอาเฮ้ยเฮ้ย มันสาวใต้ให้กากินนั่นแหละเนี่ย คนเขาไม่รู้ก็ให้เขารู้ซะ เอาควงเข้าไปเจ้าของเต่าแย่แล้วเว้ยเฮ้ย เจ้าของเต่าควงอีกแล้วเห็นไหม เอาเจ้าของเต่าเห็นไหม กี่ตัวกี่ตัวกัดหมด ใครมาคาบเต่าไปทีละสองตัว เอาไม่ได้ เอาจนได้ หูควงหู ตาถลนอีกแล้วอย่าไปควง เอ้ยอย่ามาควงโดนยาย ไอ้นี่เว้ยเฮ้ยนอนลง มันก็น่าให้ยายว่าแล้ว มันสมควรไหมล่ะ สาวใต้ให้กากินให้เขารู้กันทั้งประเทศเลย ยายก็แย่อยู่และหลังไหล หอมฟอดนึง ตบหัวทีนึงอ้าว ตอนนี้เขารู้แล้วว่า